ป๊อกโพสต์ไอจีตั้งแต่มีโควิด มาร์กี้ภรรยาของเขาเองก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักน่าชังมากๆสำหรับครอบครัวของสาวมากกี้ราศีและสามีหนุ่มอย่างป๊อกภัสสรกร และที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนเขาได้มีโซ่ทองคล้องใจกันแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือฝาแฝดอย่างน้องมีกาและน้องมียา หลังจากที่ต้องอยู่บ้านนานๆ งานนี้สาวมากกี้ก็ไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเปล่าล่ะค่ะ พอได้มีการค้นพบอาชีพใหม่ อย่างมีการทำบาสชีสแบบเค้กขาย และดูเหมือนว่าธุรกิจนี้ของคุณแม่เขาจะรุ่งเอามากๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดทางด้านของพ่อป๊อกได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า บ้านผมก็เปลี่ยนไป โดยเฉพาะภรรยาของผม จากคนที่ไม่ถนัดงานบ้าน และรกเป็นที่หนึ่ง ก็กลายเป็นแม่บ้านแม่เรือน อย่างแท้จริง ดูแลสารพัดสุขดิบของบ้านเราได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และในช่วงเวลาที่กักตัวอยู่บ้าน ภรรยาของผมก็ได้มีการฝึกทำชีสเค้ก สูตรต้นตำรับจากคุณย่าของเธอ ซึ่งมาจากประเทศสเปนแท้ๆเป็นชีสเค้กอันนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นชีสเค้กที่หน้าไหม้แบบสเปน เนื่องจากทุกวันนี้มากกี้ได้ลงมือทำเองทุกก้อน และตื่นเช้ามาแพ็คส่งของให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยมือของตัวเอง เข้ามาในทุกๆวันทำให้รับออเดอร์ได้ในปริมาณที่ไม่มากนัก ใครที่ชอบชีสเค้กก็ลองสั่งกันดูได้ค่ะ เรียกได้ว่าอร่อยจริงไม่ได้อวดเมียปลอวัตถุดิบที่ใช้ของดีแน่นอนค่ะ